เดี๋ยวสบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแสงกับสาวส้อย พาพี่น้องไปเบิ่งสวนหลังบ้าน เพราะว่าได้เบี้ย เบี้ยไม้หลายอย่าง ก็ได้ปักชำเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อันนี้ เป็นเบี้ยมะเขียบพี่น้อง ตัวใกล้ๆข้างๆกับมักลิ้นไม้เบี้ยลิ้นไม้ ใกล้ๆก็เป็น ต้นผักกะเดา ข้างๆนี่ก็ ต้นมักซิดา สายพันธุ์ดีเด้พี่น้องนะตัวนี้ก็ สั่งมาพิเศษ พันธุ์เพชรน้ำหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้หมักส้มโอแดง ส้มโอ พันธุ์จีน สั่งมาแต่นครหลวงเวียงจันทน์ ค่อนข้างจะแพงเติบ ต้นหนึ่ง เกือบประประมาณเจ็ดสิบเก้าพันกีบ ได้อยู่สามต้นแต่ว่า เอามาปักซ้ำแล้วก็ ออกใบตั้งแต่ต้นเดียว ก็มีความเสี่ยงอยู่ แต่ว่าก็อีกต้นหนึ่งก็พวมสิช่อถอด ถอดใบ อีกต้นหนึ่งว่าบ่ออกหยังเลย ตัวนี้ต้นมัลเบอรี่ มัลเบอรี่พันธุ์ไต้หวันตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นมัลเบอรี่คือกันแต่ พันธุ์เชียงใหม่พี่น้อง เอ่อสังเกตเอ่อใบนะพี่น้อง สังเกตใบพี่น้อง กำลังถอดมาออกหมากพี่น้อง ใกล้ๆเลยพี่น้อง ปลูกข้าวเดียว คือประมาณสองเดือนไป ได้หมากแล้ว แต่ว่าโตเต็มที่ เดี๋ยวบ่าวแสงสิเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่าช่วงนี้กำลัง ปรุงหมาก ถอดดอกแล้ว ได้หลายอยู่พี่น้อง มัลเบอรี่ พันธุ์เชียงใหม่ เป็นหมากไวขนาด แต่ว่ารับประทานจะมีรสออกแบบหวานส้ม ส้มหน่อยหนึ่ง ตอนนี้กำลังถอด ถอดดอกเนาะ ตัวนี้ก็เป็นมะพร้าวบุสี เป็นมะพร้าวไฟพี่น้อง ต้นเตี้ยๆนะพี่น้อง ถอดยอกแล้วก็เริ่มเป็นหมากแล้วพี่
นี่นี่เบื้องนี่หมากใหญ่
อืม
นี่หมากใหญ่
อืม โอ้เริ่มใหญ่นะ เตี้ยๆเพียง เพียงแอวนะพี่น้อง อืม เป็นหลายเติบก็เป็น เบี้ยมะม่วงที่บ่าวแสงได้เฮ็ดตุ้มไว้เรียบร้อย ก็สิซ้ำปะไว้ซ้ำฮอดมอๆซ้ำเดือนห้าเดือนหก ถ้ามีฝนแล้วสิเอาไปปลูกอยู่สวนหลักสิบสอง เพิ่นอันนี้แม่นการโทมงา โทมงาให้ได้รากแล้วหลังจากนั้นเอามา ตอกซ้ำต่อ สมบูรณ์พี่น้อง ตัวนี้ก็ต้นมะฮุ่ง มะฮุ่งพันธุ์มาเลเซีย
ลงทงบ่ทัน
อืมลงทุนบ่ทัน
ลงดินเลย
มื้อหน้าจั่งค่อยเอาไปปักซ้ำต่อ อันนี้แม่นการเพาะปลูกแบบธรรมชาติ สวนหลังบ้านพี่น้อง สีดาพันธุ์ซิโกปาลา ใจจะเป็น สีแดง แล้วก็หมากใหญ่ ถ้าโตเต็มที่ก็สิประมาณ เกือบ ครึ่งกิโลพี่น้อง น้ำหนัก อันนี้ได้เบี้ย พันธุ์ก็เลยมาสืบต่อ เพาะปลูกอยู่ที่ เรือน นี่ก็เบี้ยบักม่วง นี่ก็เกือบได้ประมาณหกเดือนพี่น้อง ก็ได้สักประมาณส่ำนี้ ตัวนี้บ่าวแสงเคยรีวิวเลยบางอาทิตย์ก่อน ก็ได้ประมาณยี่สิบปลายวันตัวนี้
มักเพชรอันนี้บ่
นี่ก็
มักเพชรบ่มักเพชรเม็ดยาวบ่แซ่
สิบปลายวันนะ
มักเพชรมักเพชรเม็ดเตี้ยนี่บ่
น้อยๆยอดม่วงพี่น้อง
อืม
ตัวนี้ก็เกือบสองเดือนนะ ส่วนว่าที่เหลือก็แม่น เบี้ย
คิงนี่
เกือบ
ยังคิงหน่อยมีแต่
ประมาณอาทิตย์เดียว เริ่มถอดยอดแล้ว
อืม
ตัวนี้ก็เบี้ยที่บ่าวแสงได้ปักอาทิตย์ก่อนเริ่มถอดยอดแล้วพี่น้อง
ถอดยอดแล้ว
อืมเป็นไว้หลายเติบ ยอดม่วง ทีนี้ก็สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
อืมสตรอเบอรี่
โอ้สิได้
เริ่มเป็นหมาก
สิได้ลูกเลยนี่
ก็ได้กินหลายเทื่อเลยพี่น้อง อันนี้ทดลองเอามา มาปลูก
สตรอเบอรี่ขี้ลัก
บ่อยากเชื่อว่า สิเป็นหมากเซย เพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะมักอากาศเย็น
เอาเอาเอาซะมางามไปสิ
อืม
หมากมันบ่
อืม
มันอยู่ได้นี่บ่ อันนี้สิได้สิได้อีกเลยกุ๊กนึง
อืม นี่ก็เริ่มถอดใบถอดดอก นี่ก็มักอึสวนครัว สามารถ เด็ดใบเอาไป ลวกกินกับป่น ก้อยปลา
แกงอ้อ
แกงอ้อ แบบสบายๆพี่น้อง
แบบแซ่บ
อืม
โอ้อ่ะ เอาไก่นี่ดิ
มะม่วง อันนี้มะม่วงกำลังถอดยอดอยู่ มะฮุ่งพันธุ์มาเลเซีย โอ้มะกล้วย เริ่มสิมอๆสิได้กินแล้วพี่น้อง อันนี้สวนหลังบ้านนะพี่น้องนะ ตัวนี้แม่นบ่าวแสงได้เสียบยอด เอ่อเอาสายพันธุ์ เอ่อมะม่วงสีอิฐหรือว่ามะม่วงสีม่วง มาต่อ ยอดใส่กับง่าพี่น้อง
งามม่วงแก้มแดง
ถือว่าได้ถอดยอดเด้อ อันนี้แต่ มะม่วงแก้มแดง ถือว่าเราจะได้ อยู่สองสายพันธุ์อยู่ในง่าเดียวกัน เลย เรามาแกะเบิ่งเลยพี่น้องเพราะว่าสังเกตว่ามีการถอดยอดแล้ว ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ใกล้ๆเลยพี่น้อง เห็นจ้าๆเลยพี่น้อง ไปแกะเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ใช้ได้ใช้เวลาเพียงแต่น่ะสามอาทิตย์พี่น้องได้เรื่อง โดยเฉลี่ยก็ประมาณสามมื้อ ถอดยอดเลยพี่น้อง เห็นจ้าๆเลย อืม เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเกี่ยวตัวอันนี้กลับคืน เพื่อว่าให้ เอ่อ ยึด จึงไว้อยู่กับ งาของมะม่วง พันธุ์เดิม อันนี้ก็ ต้นเดิมก็เป็นมะม่วง อ่าแก้มแดง ตัวที่เรามาเสียบก็เป็นมะม่วงสีอิฐหรือมะม่วงสีม่วง เห็นตัวใน YouTube พี่น้องแต่ว่ามาทดลองเองก็ ประสบผลสำเร็จ ต่อเองได้พี่น้อง นี่เห็นจ้าๆเลย ใกล้เลยพี่น้อง พี่น้องสามารถไป ปักต่อปักซ้ำหรือว่า เอาไปทดลอง อยู่ที่เรือนตัวเองได้เลย ประสบผลสำเร็จได้เช่นกัน อาจจะเป็น เอาไปปะ เฮ็ดเป็น เบี้ยไม้ประดับ เออยู่ที่ เรือนได้เลย สะดวกสบายพี่น้องง่ายๆ คลิปนี้สวัสดีก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง แล้วเฮาสิมีรีวิวอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าว่าใบ ใหญ่กว่านี้แต่ว่ามื้อนี้จะให้เห็นยอด จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ่าวแสงสาวส้อยเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง